สวัสดีครับ พี่น้องปองปาย ผู้ที่เสียสละเวลาอันมีค่า เข้ามาติดตามช่อง YouTube ปู่หนึ่ง Superชรานะครับ ลูกน้อยวิ่งยอกวิ่งขับก็ดีจังตัวพี่น้อง <laughs> รู้ว่าอ่าพอกำลังอีถ่ายคลิปนะครับ เขาก็เลยวิ่งขับกันจากรุ่นพี่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่บ่สนใจละไขว้กันอย่างเดียวเขาว่าฉะนั้นนะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องป้องปายที่ซอยกันที่เข้ามาติดตามนะครับ ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อนะครับอยากได้คนกดติดตามได้หลายนะครับ เคยเห็นเคยเข้าไปเบิ่งอ่ายูทูบเบอร์นะครับ คนที่เข้าเก่งๆ มีคนติดตามเป็นล้านคนพู้นนะว้าดเฮ็ดซะใดเนาะนะครับ ปู่หนึ่งนี่มีผู้ติดตามอ่าสองร้อยกว่าคนนี้สองร้อยเท่าไหร่นะยี่สิบหรือสองร้อยยี่สิบสามนี่ละดีอกดีใจนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆแล้วครับผมให้เบิ่งลูกลูกๆผมไปนะลูกผมอยากได้วิ่งไปวิ่งมาได้เด้ออ่าผมพยายามที่อีบอให้กล้องไวเท่าใดนะครับ แล้วผมก็ร้องเพลงให้ฟังอ่าตามคำสัญญาของเฮามื้อละเพลงนะครับมื้อนี้ผมไปร้องเพลงพ่อขุนบางกลางเท้านะครับ ซึ่งเป็นประวัตินะครับเป็นประวัติปฐมบรมกษัตริย์นะครับของราชวงศ์พระร่วงเจ้า ก็คือพ่อขุนบางกลางเท้า หรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ ซึ่งถ้าว่าภาษาชาวบ้านเฮาก็คือเป็นพ่อของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พี่น้องป้องปายที่เคารพครับ แต่ว่าทางทว่าราชาศัพท์ก็คือเป็นพระราชบิดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ผู้ปกครองกรุงสุโขทัยณมหานครแห่งรุ่งอรุณนะครับคุณผู้ฟังครับ คราวนี้บทเพลงนี้นะครับ ได้รับการเขาเรียกว่าอนุมัติอนุเคราะห์จากทางหลวงตามหานิยมนะครับ ทางท่านผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นผู้ซอยกันออกทุนแล้วก็ให้ตาปู่หนึ่งชัยรัตน์ร้องไว้นะครับ แล้วก็ลงในช่อง YouTube ปู่หนึ่ง Superชรานะครับ บทเพลงที่มีชื่อว่าพ่อขุนบางกลางเท้านะครับเชิญรับฟังเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เบิ่งลูกผมเป็น background ไปนะครับ เรื่องเก่าเล่าขานไม่มีจืดจาง ขุนบางกลางเท้า องค์พระร่วงเจ้า เจ้า สีพระนาม พ่อสร้างชาติไทย ไว้ให้งดงาม หนึ่งในสยาม เริ่มนามว่าไทย ปฐม กษัตริย์ แห่งเมืองบางยาง คุณบางกลางเท้า เทิดไว้เหนือกล้าวจอมเจ้าจอมใจ พ่อขุนศรีอินทราทิตทรงยิ่ง ใหญ่ เป็นหนึ่งในใจ พ้องไทยทุกคน พรหมอินทร์ จากฟ้า ชี้มาชื่นชม เทพไทยนิยมรวมสร้างกุศล รวมร้อยศรัทธา จากฟ้า เบื้องบน รวมใจผู้คน งาน ปักธงชัย เรื่องเก่า ในใจไม่มีจืดจาง คุณบ้างกลางเท้า เทิดไว้เหนือกล้าวจอมเจ้าจอมใจ พ่อขุนศรีอินทรา ทิตทรงยิ่งใหญ่ กษัตริย์ชาติไทยเมืองไทยแหลมทอง <laughs> คุณผู้ฟังครับพอร้องมาร้องมาพอมาฮอดท่อนท้าย ลืมเนื้อไปซ่องซ้ำคำนะครับแล้วแต่ว่าบ้นไปจนได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝากคุณผู้ฟังเข้าไปติดตามกดกดติดตามเบิ่งเด้อนะครับเพลงนี้มีมีอยู่ใน YouTube นะครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับแล้วก็พี่น้องป้องปายนะครับพี่น้องป้องปายบ้า มื้อนี้ลูกผมเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจังร้องให้ร้องเพลงให้ฟังนอนมอบอยู่คลอแคแล่นะครับสงสัยมักเสียงเพลงนะครับ ผมก็อีกเข้ามาร้องเพลงให้เขาฟังทุกมื้อซะนี้ละพร้อมทั้งอัปเดตนะอัปเดตให้เบิ่งว่า เขาโตไวนะครับโตไวจังเลยนะครับโตไวคนกองคนห้างเริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มอีเป็น เริ่มอีเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็อีกหน่อยอดใจรออีกบ่นานนะครับเฮาอีเห็น ลูกน้อยๆของเขาไข่น้อยๆเป็นสะใดน้อ ไข่ทอดไข่ดกคุ้มบ่น้อนะครับ สำหรับภาษาที่ผมเว้าอยู่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นภาษาพื้นถิ่นภาษาพื้นถิ่นปนๆกันระหว่างภาษานครไทยกับภาษาเมืองเลยนะครับ เนาะพี่น้องป้องปายเนาะแต่สำหรับคนที่ฟังรู้เรื่องก็บ่เป็นหยังเด้อเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าคนฟังบ่รู้เรื่องถ้าสมมุติว่าคำใดที่บ่เข้าใจนะครับอย่างคำว่าเมื่อวานเนี่ยผมบอกต่างเกียงมินลินนะเกียงมินลินนี่ก็คือบ่มีเลียเลยนะ <laughs> นะครับ ก็ มามาสอบถามกันนะครับทักทายกันมาได้เด้อนะครับทางช่องปู่หนึ่ง Superชรานะครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ แล้วก็หวังว่าคงได้กำลังจิตกำลังใจจาก พี่น้องป้องปายชาว YouTube ชาวโซเชียล สนีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ